สวัสดีค่ะ แม่บูชวนชมค่ะ วันนี้แม่บูจะพามาดูผลงานการปลูกกะหล่ำปลีของแม่บูนะคะ ค่ะกะหล่ำปลีของเรากำลัง มีผลผลิตเลยค่ะ อายุการปลูกของแม่บูตอนนี้ก็ ประมาณ 1 เดือนกับ 20 วันนะคะ ประมาณ 45 วันนะ ค่ะ ส่วนนี้นะคะแม่บูใช้ถุงดำค่ะ ถุงดำ เป็นเพาะแล้วก็ปลูกในถุงของเราถึงเราไม่มีพื้นที่เราก็จะปลูกได้นะคะ โดยที่เราใส่ดินใช้ใส่ถุงเลยค่ะ ใส่ถุงโดยที่ เพาะก่อนแล้วถึงจะเอามาลงถุง เนี่ย การใส่ถุงดูแลง่ายค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ ใส่ปุ๋ยได้รดน้ำได้พื้นที่จำกัด ออกมาก็สวยนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะแม่บูชวนชมนะคะ วันนี้แม่บูก็มาเก็บผลผลิตกะหล่ำปลีของเราแล้วค่ะ กะหล่ำปลีของเราได้ผลผลิตแล้วนะคะ หัวโตค่ะ นี่ค่ะกะหล่ำปลีของเราเมื่อครบ 65 วันนะคะ 60-65 วัน เราก็จะได้กะหล่ำปลีที่หัวโตค่ะ ดูสิกี่กรัม โอ้ ได้เลยค่ะ โตจริงๆนะคะ 1,000 กรัม ค่ะสำหรับเทคนิคของแม่บูการตัดกะหล่ำปลีนะคะ แม่บูจะเว้นไว้ เพื่อกินแขนงของมันค่ะ จะเว้นไว้1กาบใบนะคะ แขนงพวกนี้ก็จะนำมาทำกับข้าวได้อีกค่ะ เมื่อผ่านไปนะคะ เราก็จะตัด จะได้รอบสอง วิธีการปลูกของแม่บูค่ะ แม่บูก็จะนำเมล็ดผัก มาแช่น้ำ เหยาะด้วยน้ำจุลินทรีย์หน่อกล้วยค่ะ นิดเดียวนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ แล้วทำการปลูก แม่บูจะเตรียมดินไว้ในถุงเพาะชำค่ะ ปุ๋ยหมัก1ส่วนนะคะ ดิน2ส่วน ของแม่บูก็จะใช้ประมาณ 1-2 เมล็ดค่ะ เพาะลงไปเลยค่ะ ทำการรดน้ำ ผ่านไป3วันนะคะ ก็จะมีการงอกของเมล็ด 3 วันค่ะ 4-5 วัน 1 อาทิตย์ก็จะงอกแบบนี้ค่ะ นี่1อาทิตย์ขึ้นไปนะคะ ก็จะมีขึ้นมา3ใบ ช่วงนี้ ก็จะขึ้นมา จะอยู่ในถุงจำเล็กๆขนาดนี้1เดือนค่ะ และแม่บูก็จะนำลงกระถาง หรือถุงจำใบใหญ่ ซึ่งพื้นที่น้อยเราก็สามารถ ปลูกได้ค่ะ พื้นที่ของเรามีน้อยเราก็สามารถปลูกได้นะคะ ประหยัดพื้นที่ เป็นการปลูก ผัก ให้เป็นไม้ประดับ และเป็นอาหาร ผักสวนครัวของเรานะคะ อย่างคนมีพื้นที่น้อยก็ใส่ในกระถางค่ะ แม่บูก็ใช้ในกระถางนี่เลยค่ะ 60-65 วันก็เก็บผลผลิตของเราได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ประหยัดด้วยอร่อยด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ มีพื้นที่น้อยสำหรับคนที่อยู่คอนโด หรือบ้าน ที่มีพื้นที่น้อยๆ ก็ปลูกได้ค่ะ